นะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้วันเสาร์ เหี้ยวันนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด เสาร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองห้าหกหก หลังจากเรากลับมาจากแม่สอดเมื่อคืน เช้านี้วันนี้มาจากระยอง คันนี้มาจากระยองขี่มาจากระยองมา เปลี่ยนกล้องมาใส่ ของแต่งอาร์เมสแล้วก็จูนกล่อง เอฟ พี ซี เดี๋ยว ใส่กล่องจูนกล่องแล้ว มันจะเป็นตั้งไหนเดี๋ยว
นี่จะขอบูลลี่โคตรตำนานกับฮาร์เลย์เดวิสันอเมริกันมันทุกเม็ด เปิดการขายมาเป็นร้อยปีขี่กันจนดากแหก แต่ก็ยังแหวกมาเป็นตำนานกับสองสูบเขย่าไข่ขี่ไปไหนผืนดินสะเทือนเรียกได้ว่าแค่พวกพี่ขี่ผ่านมาหมายังขี้หักใน ด้วยเสียงโคตรพ่อโคตรแม่เอกลักษณ์อเมริกันคาวบอย เปลี่ยนจากขี่ม้ามาขี่รถ feeling เสือกเหมือนนั่งบนรถบนถนน ตุบตุบตับตับดับไม่ดับมีอยู่ค่ายเดียวฮาร์เลย์เดวิสันขับกันมันไม่ฟังเสียงใครกับ option คู่ใจท่อโล่งกรองเปลือยกล่องจูน เพียงจับสามสิ่งนี้มารวมกัน ก็จะบังเกิดความมันของพวกพี่ แต่อับปรีรูหูพวกผม ยิ่งไปกันเป็นแก๊งสิบคันขึ้นไปใครเห็นเป็นต้องเหลียวมองท่านั่งเป็นเอกลักษณ์แหกไข่ผึ่งลมแบบ cruiser แฮนด์สูงบ้างต่ำบ้างแล้วแต่สไตล์ แต่ก็ยังไม่วายมองไกลๆยังไงก็รู้ว่าฮาร์เลย์ นอกจากทรงรถที่ไม่เหมือนใคร แต่การใช้ชีวิตก็ต่างเช่นกัน รวมตัวกันทีมีเสียวกันวัยรุ่นที่ว่าเปรี้ยวๆยังเยี่ยวเล็ด ลงรถมาออร่ามาเฟียจับยิ่งตอนขับจอดใกล้ๆยิ่งหวั่นเกรง เป็นรถที่คนขี่ไม่ต้องดึงหน้าเดี๋ยวคนอื่นก็ใส่เกียร์หมาหลบทางให้เอง พูดถึงตัวรถง่ายมากไม่มีเหี้ยอะไรเลย เต็มที่เบรก เอ บี เอส แค่นั้นอยากได้มากกว่านั้นไปคุยกันรถหลักล้าน ราคามือสองไม่เคยตกซื้อวันนี้อีกสิบปีเผลอๆแพงกว่าเดิม อะไหล่แพงแบบงงๆ พักเท้าทรงแม่บ้านราคาครึ่งหมื่นบอกคนซ้อนออกศูนย์ไม่ให้มาอยากได้นักหนาแปดเก้าพันต้องมี เป็นรถที่คนขี่กล้าพูดว่าเองกับข้ามันคนละเรื่องเดียวกัน บิ๊กไบค์มันแค่แฟชั่น แต่ฮาร์ลีย์เดวิสันมันไลฟ์สไตล์ สวัสดีครับ
Hydrosil Ultimate Synthetic Power.
ตอนนี้ หัวฉีดสูบหน้าหัวฉีดสูบหลังน้ำมันหน้าหลังแทบจะ balance โอ ทู สูบหน้าสูบหลังอ่านค่าได้ใกล้เคียงสูบหน้าก็จะเยอะกว่านิดนึงเพราะว่าคอสูบหน้า มันโค้งกว่า องศาไฟจุดระเบิดก็ balance อ่ารอบอยู่แปดร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบ ไฟอยู่ สิบสามจุดศูนย์ เดินเบา โอเควัยรุ่นรู้เรื่อง ท่อ
ลองให้หมดพยายามลองให้หมดทุกเกียร์เพราะพี่กับผมไม่ได้อยู่ใกล้กันอ่าถ้าถ้าลองได้หมดทุกเกียร์ก็ควรลองพี่ลองเลยหนึ่งเป็นยังไงหนึ่งลากไปตัดไม่ตัด สับเกียร์หนึ่งสองสับเกียร์เป็นยังไงห้อยไม่ห้อยพอสับเกียร์เสร็จกระแทกคันเร่งส่งต่อเนี่ยมีวูบมีวอดมีรอมีสะอึกสะดุดอะไรไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าถ้าสามารถลองได้ควรควรลองให้ได้หมดทุกเกียร์พอเสร็จแล้วปุ๊บพี่น่าจะไปออกถนนใหญ่พอดีแหละปุ๊บแล้วพี่ก็ขี่เหมือนเดิม เหมือนชีวิตประจำวันน่ะว่าเมื่อเดิมเมื่อก่อนน่ะขี่เดิมมันเป็นอย่างนี้พอขี่แบบปกติแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนไหมครับพี่ไปลองดูเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ ปลอดภัยละ ขี่มาจากอันนี้ขี่มาไกลจากระยองมาจัด กองแต่ง มาใส่กล่อง เอฟ พี สี่ พร้อมจูน ท่ออ่าเดิมเดิมเข้ามาเป็นกองเดิมมีท่อมาใบเดียวก็คือสองออกหนึ่งมาใบเดียว ก็มาเปลี่ยนกองแต่งที่เราลูกหนึ่งแล้วก็สั่งกล่อง เอฟ พี สี่ ที่ผมกล่องหนึ่งก็เปลี่ยนกล่องแต่งใส่กล่องพร้อมจูนให้เรียบร้อยเจ้าของกำลังไปลองอยู่ จบไม่จบไม่รู้ dyno เราไม่มีให้ขึ้น เราดูจากหน้าจอใช้ประสบการณ์ จากฝีมือและหัวใจที่เราเคย ทำมาตลอดว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันได้ ผมไม่ได้ช่างจูนที่เก่งผมบอกไว้ก่อนนะแต่ผมสามารถ ทำให้รถคุณวิ่งดีได้ด้วยกล่อง เอฟ พี สาม หรือ เอฟ พี สี่ แค่นั้นผมมีวิธีของผมที่จะทำให้รถคุณวิ่งดีได้ตอนนี้ก็ให้เจ้าของเขาไปลอง จะจบไม่จบอยู่ที่เจ้าของเท่านั้นเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าบน dyno dyno ไม่ใช่ไม่ดีดีเพราะเราจะได้รู้ได้เห็นค่ากราฟว่าแต่ละรอบแต่ละช่วงรอบ พันหนึ่งเป็นยังไงสองพันเป็นยังไงรอบสามพันเป็นยังไงเราจะได้เห็นแต่กับ สูตรผมเนี่ยเราผมใช้ประสบการณ์อย่างเดียว สุดท้ายก็ต้องมาวัดกันบนถนนจริงๆว่า ล้อลงจาก dyno แล้วแตะถนนแล้วการขับขี่เป็นยังไงตอบสนองมือตอบสนองสไตล์อ่าไลฟ์สไตล์ตอบสนองโจทย์ของลูกค้าไปก็เดี๋ยวมาว่ากันหลังจากลูกค้าเขากลับมานะครับไปรุ่น
ขี่ขึ้นเลยค่ะ
ไปลองเมื่อกี้ ไปลอง step ไหนมาเนี่ยลองแล้วเป็นจังไหน
หนึ่งสองสามสี่เลยพี่สุดถนนเลยไม่ถึงห้านาทีติดมือมากเลย โอ้ไม่
ติดมือ
ไม่มีเสียไม่มีแบบของเก่าที่แบบวอดปุบปับปุบปับไม่มีเลย หายไปหมดเลย แล้ว
ตอนเนี้ย
ตอนนี้โอ้ ชอบมากเลย <laughs> เสียงเนี้ยได้เลยเสียงก็ได้แล้วอันดับหนึ่งช่วงสับเกียร์ปั๊บไม่มีตกไม่มีตดไม่มีอะไรเลย ยาวปุ๊บ
อ่าแล้วสับเกียร์มีห้อยไหม
ไม่ห้อยเลยครับ ไปยาวๆไปเลยพี่ยาวๆต่อปืดปืดปืดยาวเลยขึ้นมือไปเลย
กระแทกคันเร่งต่อนี่ ไม่มีวอดไม่มีวูบไม่มีสะดุดสะอึก
ใช่ ถ้าถนนยาวกว่านี้จะลองเกียร์ห้านี่ไม่ถึงเกียร์ห้าได้แค่สี่เกียร์
ปาด
โอ้สุดจริง
พูดไปเล่นไปพี่ไม่มี ไอ้อะไรต้อง
จริงพี่ ไม่ต้องอะไรเลยพี่
คราวหน้าคันไหนมาเดี๋ยวจะต้องแกล้งจูนไม่ดีก่อนแล้ว ให้ให้มาแก้บ้าง
คือ มันติดมือไปเลยอ่ะปื๊ดปื๊ดปื๊ดแล้วก็ไปสุดมือปั๊บพอดีเลยยกคันเร่งเพราะมันเกียร์มันสุดถนน
อ่าใช่
อ่าพอมาปั๊บก็ขี่เรื่อยๆเพราะรถมันเยอะอ่าได้แค่อีกฝั่งนึงก็ได้แค่สี่เกียร์
อ่า อ่าแต่แต่สี่เกียร์ที่ไปลองก็
โอ้ได้เลยแหละครับไม่ดูไมล์เลยเมื่อกี้
ไม่ดูไม่เลย
ไม่ดูไมล์เลย
ซัดอย่างเดียว
ซัดยาว
มีอะไรมีมีคิดว่ามีอะไรต้องแบบ
หนึ่งรู้สึกมึ เกียร์หนึ่งเหมือนจะแปดสิบเก้าสิบนะเมื่อกี้เก้าสิบเกือบร้อยมั้งถ้าเหลือไปดูนี่เกียร์หนึ่งที่ลากครับลากออกนี่ไป
เกียร์หนึ่งนะ แต่เป็นสามเนี่ยนะเกือบร้อยอ่ะแล้วเมื่อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนก็หกสิบก็ไอละ
หมดแล้ว
หมด
ตอนนี้
แปดสิบเกือบร้อย
เกือบร้อย ปาด เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวเกือบร้อยอ่ะ ผมเคยจูนสี่แปดไปเกียร์หนึ่งเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวไปร้อยสิบ
โอ้ติดมือมากเลยโอ้อยากให้ถนนยาวๆเลยพี่เดี๋ยวจะซัดยาวๆใช่ฉะเชิงเทราถนนยาวเลยเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวจะโทรมารีวิว
นี่ไงขากลับระยองนี่ไง ได้ ได้ได้ได้แน่นะไม่มีแบบว่า
ไม่มีอะไรเลยพี่
พี่ตรงนี้มันมีอะไร
แต่ที่แน่ๆคือที่ประทับใจเลยคือเสียงท่อเปลี่ยนไปเยอะมาก คือมันไม่แป๊ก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 ข้างหูอ่ะมันแบบมัน smooth อ่ะ
อ่ามันมันก็มันปรับมันปรับน้ำมันปรับไฟกันใหม่ไง
อืม
จากเดิมมันจากเดิมอ่ะมันเป็นอ่าอ่า map เดิมก็คือไฟเท่านี้น้ำมันเท่านี้ท่อตัวท่อเดิมโรงงานก็คือมันจะอยู่ในเซตอ่า map ตัวนี้พอพี่ไปเปลี่ยนแต่ท่อปุ๊บท่อโล่งขึ้น
ใช่
ความอ่าไอเสียออกดีขึ้นปุ๊บแต่ไฟยังเท่าเดิมน้ำมันยังเท่าเดิมอากาศเท่าเดิม อ่าแต่พอคราวนี้พี่มาเปลี่ยนกรองแต่งอากาศดีขึ้น ท่อโล่งขึ้นอากาศดีขึ้นเราก็ต้อง อัดน้ำมัน ให้เท่ากับอากาศพออัดน้ำมันให้เท่ากับอากาศให้ได้ปุ๊บเราต้อง อัดไฟให้จุดระเบิดน้ำมันกับอากาศที่เราใส่เข้าไปให้หมดให้ได้ เอาหมดปุ๊บท่อโล่งขึ้นออกสามารถปล่อยออกได้หมดก็ทุกอย่างแค่นั้นจบหลักการไม่มีอะไรมากแค่นี้
ใช่เสียดายเสียดายเสียดายถนนสั้นไปนิดนึง
<laughs> ไอ้พี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากระยองเลยครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่มาบตาพุดอยู่ระยองเลย
มาตะพุธระยองที่ดูขี่มาถึงลำลูกกา
ครับ
ปทุม อ่า
ต้อง
ก็ขากลับก็น่าจะขามาขามาก็อันเดิมขากลับน่าจะ
น่าจะไปไวกว่าเดิม
ขามาสามชั่วโมงขากลับน่าจะสองชั่วโมง <laughs>
<laughs>
ก็ถ้าไม่มีอะไรต้องแก้แน่นะเพราะพี่กับผมไม่ได้อยู่ใกล้กันนะเอาเอาดีๆนะถ้ามีอะไรก็บอกเลยจะได้เออจะได้รู้ว่าเออปลายวอดหน่อยจะได้รู้ว่าเออถ้าปลายวอดเราจะได้รู้ว่าผมจะได้รู้ว่าเออแสดงว่าปลายน้ำมันไฟน้ำมันหรือไฟยังไม่พอจะได้อ่ากันใหม่
ไม่มีเลยครับ อืม ไม่ มีมีแต่ไปหน้าอย่างเดียวเลยไม่มีวอดเลยจนต้องผ่อนเพราะมันสุดถนน
ยกล้อได้ผมยกล้อแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ตายแล้วเอาเอาเอาเจ้าของ
อืม
เรื่องจบไหมเนี่ย
จบครับ
เอาเจ้าของชอบเจ้าของบอกจบก็ตามนั้นเราก็ ให้แมปนี้มันนิ่งไว้
อืม ไม่ต้องมีอะไรละ ได้อย่างใจละ
<laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปขี่คู่กับพี่นะพี่ที่ตาด ขี่แกขี่สี่แปด
อืม
ดันตูด รถไกด์อยู่ ดูไปแกขี่สี่แปดสองร้อยคนบ้าอะไรขี่สี่แปดไปเชียงใหม่สองร้อย
โห
ร้อยแปดสองร้อยนะ
ก็โหดเกิน
อืมขี่จี้ตูดอาร์จีเลย ขี่ขี่จนอาร์จีต้องมาขอขอขอแลกกันขี่
<laughs> ผมร้อยหกร้อยเจ็ดก็ผ่อนแล้วไม่กล้า
อ่า พี่ที่ตาดอ่ะขี่จนคนที่ขี่อาร์จีต้องมาขอแลกกันขี่ โอเคครับรู้เรื่องขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปเสร็จเรียบร้อยคันแรกวันนี้ ปิดร้านนอนต่อได้ไปรุ่น